สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุดนกเขาใหญ่สาย 2นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมเลี้ยงไว้ชำไว้3ขุนพลนะครับ มีแต่เด็ดๆนะครับฝั่งนี้ครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นนก จะว่านกชำก็เลยชำไปแล้วนะครับ นก10 เดือนกว่าแล้วนะครับ เป็นนกพร้อมผึกเนาะนกพร้อมผึกหรือว่านกรออายุนะครับ ตัวนี้ครับตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่ละตัวนะครับ ตัวที่2ก็ เป็นนกที่ขึ้นเร็วนะครับ นกเฉลยอายุรวมก็ประมาณ1 เดือนนะครับ ตัวนั้นนะครับ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวกลางเนาะ แล้วก็ตัวที่2 3นะครับ เป็นเจ้าหมึกหนานะครับ มี สนับปีกแตกมุดง่าม2ข้างนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มีบัวแต้มด้วยนะครับ โอเคครับ3ตัว3ขุนพลนี้เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันทีละตัวนะครับ เริ่มจาก นก พร้อมผึกเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ตัวนี้นะครับทีเด็ดเลยนะครับคารมเรียกคำคูคำนะครับ ตัวนี้ครับ มีให้ฟังแน่นอนนะครับ เป็นนก2กุกห้อยนะครับ2กุกยาวๆเนาะ นานๆก็จะมี1กุกมาแก้มนะครับ ส่วนมากก็จะมี2กุกนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ปีกซิด ปีกสนับปีกไม่ห่างนะครับ เสื้อหลังเนาะเขาเรียกเสื้อหลังนะครับ นกถ้าเป็นต่อไม่ทิ้งนกนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวตนของเขานะครับ ตัวแรกนะครับ อาหารการกินก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ครับกินง่ายนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ กรงก็เล็กๆนะครับนี่ครับ ก็มีข้าวเปลือกนะครับ หลักๆเลยนะครับ มีข้าวเปลือกเนาะ แล้วก็มีอาหาร ไก่อาหารหมูนะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขานะครับทีเด็ดนะครับ ตัวนี้ครับ คารมมีให้ฟังแน่นอนครับคารมเรียกคำคูคำนะครับ โอเคครับก็ไปชมตัวที่2กันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับตัวที่2นะครับ เป็นนกที่ขึ้นเร็วนะครับ เป็นนกเฉดย อายุรวมก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แต่ขันแล้วนะครับเล่นแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ เสียง ก็กลางหาเล็กเลยนะครับ ตัวนี้ครับเร็วๆนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ อาหารการกินก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับ หลักๆเลยก็เป็นข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ อาหารไก่อาหารหมูนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ ตัวที่2นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลอง เทียบคูดูนะครับ ว่านกพร้อมฝึกผมจะสู้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับลองดูครับ สู้ไหมเนาะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ นี่เลยครับ โอ้นะครับผอมสุดๆแล้วนะครับตัวนี้ครับ แต่ว่ารออายุอีกนิดนึงนะครับ รอให้เขาครบ1 ปีก่อนเนาะ10 เดือนนะครับตัวนี้ครับ ยังถ่ายขนอยู่นะครับขน2นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นขน2นะครับ จวดจาดจวดจาดเลยนะครับ นกผอมผึกนะครับ ถือว่านกรออายุเนาะ ตัวนี้ก็เป็นนกชำนะครับ นี่ครับยังไม่หยุดนะครับ <laughs> ช่วงนี้ที่สาย2ก็ฝนก็ตกเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็เลย เป็นวันทำงานเนาะไม่ได้เอาออกอาบแดดนะครับ ยืดเส้นไม่ได้เอาออกยืดเส้นยืดสายนะครับปกติก็จะเอาออกอาบแดดทุกวันนะครับ แต่วันนี้พอดีงานเยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาออกเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมตัวที่3นะครับไปชมเจ้าหมึกหนานะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับเจ้าหมึกหนานะครับตัวที่3นะครับ ตัวนี้มีของดีเพียบเลยนะครับ เป็นนกที่ อยู่ในตำรานกหมานเลยนะครับ1สนับปีกแตกมุดง่าม2ข้างนะครับ2ก็มีบัวแต้มนะครับ นี่นะครับสนับปีกของเขานะครับแตกมุดง่ามนะครับเห็นไหมเนาะ แตกมุดง่าม2ข้างนะครับเป็นสนับปีก แน่นๆหนาๆทียิบเลยนะครับสนับปีกนี่นะครับ อยู่ในตำรานกหมานนะครับถ้าเป็นต่อนะครับ นกหมานนกเก่งนะครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ตัวที่3นะครับเจ้าหมึกหนานะครับเดี๋ยวให้นกผึกจัดการหน่อย คูหรือเปล่าครับคูไปแล้วนะครับ เอาอีกไหม ถ่ายขนนะครับตัวนี้ครับ แต่คูไปแล้วนะครับ จะเอาอีกหรือเปล่า เหมือนจะเอานะครับ 3ตัวนี้มีแต่เด็ดๆนะครับ ไม่เอานะครับดูทรงแล้วไม่เอาเจ้าหมึกหนาจะเอานะครับพึงขนใส่แล้วครับ <laughs> ตกใจผมหรือเปล่าเจ้าหมึกหนาเนี่ย พึงขนเฉยๆนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว ตอดเงาใส่กันนะครับ อุ้ยหมึกหนาจะเอานะครับหมึกหนาจะเอาครับ โอเคครับก็ วันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม ทีเด็ดของผมนะครับ3ตัว3ขุนพลฝั่งนี้นะครับเลี้ยงไว้ชำไว้ฝั่งนี้เนาะ เป็นนกพร้อมผึก1ตัวนะครับเป็นก็นกชำ2ตัวนะครับตัวนี้อายุกรงก็3เดือนนะครับ2เดือนกว่า3เดือนนะครับเจ้าหมึกหนานี่นะครับ ก็เริ่มเล่นแล้วนะครับเริ่มขันเริ่มเล่นแล้วนะครับ เสียงกลาง ขึ้นนะครับตัวนี้ครับเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้ก็ตามที่อาจารย์ได้ยินเลยนะครับ ตัวนี้เป็น2กุกนะครับ2กุก1ไป2เนาะส่วนมากก็จะ2เยอะนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็1กุกนะครับ มีบัวแต้มแล้วก็มีสนับปีกแต่บัวงาม2ข้างนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับฝากติดตามช่องบุรุษเขาใหญ่สาย2นะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม